โรงเรียนบ้านหนองบากได้ดำเนินการตามโครงการเครือข่ายวัฒนธรรมสร้างสุขปลอดภัยในสถานศึกษาจังหวัดยโสธรดังต่อไปนี้ ขอบข่ายที่ 1 ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีกิจกรรมที่แสดงออกถึงการยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอเป็นรูปธรรม เช่น มีการเข้าร่วมกิจกรรม วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันเข้าพรรษา วันแม่แห่งชาติ และกิจกรรม วันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ ขอบข่ายที่ 2 ผู้บริหารมีความสนใจในการสร้างเครือข่ายวัฒนธรรมสร้างสุข ปลอดภัยในสถานศึกษา มีครูและบุคลากรรับผิดชอบ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กิจกรรมด้านวัฒนธรรม เช่น วันสุนทรภู่ วันภาษาไทย กิจกรรมศิลปหัตถกรรม และการทำขนมไทย มีการจัดตั้งสำนักงานดำเนินงานด้านวัฒนธรรมในโรงเรียน และประกาศโรงเรียน ขอบข่ายที่ 3 เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนา อนุรักษ์ ฟื้นฟูการเรียนรู้ ฝึกฝนและเฝ้าระวัง มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในท้องถิ่น โดยการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ วันภาษาไทยแห่งชาติ วันสุนทรภู่ ภาษาไทยวันละคำ วันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา และวันต่อต้านยาเสพติด ร่วมกิจกรรมประเพณีท้องถิ่น ชุมนุมดนตรีพื้นเมืองอีสาน
ฟ้อนเต้ยโขนนะครับเต้ยสามจังหวัด
วงดนตรีไทย กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ ขอบข่ายที่ 4 เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุน ด้านศิลปวัฒนธรรมไทย เพื่อสร้างความตระหนักในการส่งเสริม การสร้างสุข สร้างความปลอดภัย ในตนเอง สถานศึกษา ชุมชน สังคม มีกิจกรรมที่สอดแทรก การรณรงค์ให้ปลอดเหล้าบุหรี่ สิ่งเสพติด สิ่งอบายมุข เพื่อสร้างความตระหนักให้รู้ แก่เยาวชน ชุมชน เพื่อก่อให้เกิดความสุข ความปลอดภัย ทั้งในส่วนตัว โรงเรียน ชุมชน สังคม ขอบข่ายที่ 5 การนำองค์ความรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี บูรณาการกับภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต การสร้างงานการสร้างอาชีพ ด้านอาหาร และโภชนาการ การออกแบบแฟชั่นสิ่งทอ และเครื่องนุ่งห่ม เพื่อพัฒนาอาชีพ ความมั่นคงของสถาบันครอบครัวและสังคม มีการดำเนินงานดังนี้ ส่งเสริมทักษะทางอาชีพ การทำไข่เค็ม การทำน้ำสมุนไพร การทำขนมไทย และมีการประชาสัมพันธ์ช่องทางสื่อออนไลน์ ดังนี้ LINE Facebook YouTube และจดหมายข่าว โรงเรียนบ้านหนองบาก ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ